ตัวข้ามีชื่อว่าซังโกะ ข้าเป็นนักล่าปีศาจ และในวันนี้ข้าจะมาจัดการกับเจ้าพวกปีศาจ ข้าได้ยินมาว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีปีศาจออกอาละวาดอยู่มาก แต่ข้ายังไม่เห็นเจ้าพวกปีศาจเลยแม้แต่ตัวเดียว
ปีศาจ ปีศาจบุกอาละวาดแล้ว
พวกมันมาแล้วงั้นเหรอ ไม่ได้การละ
เจ้าจงมาเป็นมื้ออาหารของข้าซะเถอะ
ไม่นะ อย่าทำข้าเลย อย่าอย่า
น้อย ไอ้เจ้าพวกปีศาจต้องเจอนี่หน่อย กระดูกบิน ฮะเท่านี้ก็เรียบร้อย
น้อยใจนักล่าปีศาจบังอาจนัก
ระวังข้างหลังขอรับ
ยา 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 เท่านี้ก็จบแล้วสินะ
เรียบร้อยครับ Inuyasha โอ้โหโอ้ย อันนี้พ็อปพ็อปมาเด่นเลย ชุดสวยพ็อปเด่น นะฮะได้เสียงกรี๊ด โอ้โหนะฮะพื้น